ทุกคนดูนะครับเต็มร้านเลยเชะะิญเลยครับรรยากาศร,ร้านบ้านจิตนะทุกคนรุมรื่นนะทุกคนอาหารอร่อยดีจ้ามาถึงร้านด้านนอกอที่นั่งด้านนอกด้วยนะนี่จะเป็นคนจะมาเยอะหน่อยช่วงนี้เป็นช่วงเทียงด้วยนะฮะเมื่อกี้มาตอน นะเพิ่งออกไปชุดใหญ่ชุดใหญ่ๆเลยนะฮะนี่มาชุดใหม่จะทุกคนอาหารอร่อยมากทุกคนบรรยากาศร่มรื่นมากบ้านจิตนะร้านบ้านจิตตรงเชียงรากจ้ะทุกคนก่อนจะถึงสถานีรถไฟเชียงรากนี่นะฮะทุกคนบรรยากาศดีมากเลย เลินะฮะอาหารอร่อยแล้วก็ตรงนี้จะมีรถไฟนะฮะแล้วก็เป็นโดมที่ยูโดมธรรมศาสตร์ไม่ไกลจากธรรมศาสตร์รังสิตออกมานะฮะทุกคนอาหารเมนูน้าทานมากเลยนี่นะฮะทุกคนคนแน่นมากเลยทุกคนจ้า แน่นมากแล้วก็เมนูอร่อยมากทุกคนแล้วก็ทางเดินข้ามสะพานเราก็จะเห็นฝูงมัดฉามัดฉาทุกคนนี่จะบรรยากาศดีมากเห็นไหมฮะทุกคนนะบรรยากาศดีมากเห็นไหมร้านเนี่ยอยู่ข้างในอย่างเนี้ยอร่อยนะฮะ เป็นที่รู้จักเพราะว่ารสชาติฝีมือและบรรยากาศดีมากเลยแน่นร้านเลยทุกคนดีแล้วที่เรามาก่อนหนะ้านี้ชุดใหญ่ไปชุดหนึ่งนี่มาชุดใหญ่ๆเลยจ้ะทุกคนจ้าบรรยากาศร่มรื่นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นคนที่มารอคิวนะฮะจะเป็นอันนี้จะเป็นอ่อตรงข้ามกับเขาเรียกว่าอะไรนะอู่ซนะ่อมรถเนาะอู่ซ่อมรถทุกคนนะฮะ ต,ตรงข้ามกันมีเรือด้วยทุกคนถ้าเกิดใครไม่อยากเดินข้ามสะพานแห่งนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะใช้เรือได้ค่ะทุกคนนะคะชอบมากเลยบรรยากาศเป็นเหมือนบ้านนะทุกคนเป็นบ้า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 นนะฮะบ้านจิบจากร้านบ้านจิบนะฮะลถมากทุกคนเอาละเราจะออกจากร้านนะจ๊ะทุกคนตรงนี้จะ้ะกลัไปแล้วนะร้านบ้านจิบแล้วจะบอกทางทุกคนวันนี้ไงมาทางนี้เชียงราก ถ้าเกิดว่าเราออกเข้ามาจากด้านธรรมศาสตร์เราจะเลี้ยวซ้ายลงมาตรงนี้ใช่ปะ่ะรถที่ผ่านหน้าไปเมื่อกี้ตรงนั้นเขาจะไปรถเอ่อรถไฟเชียงรากแต่ทุกคนแต่เรากําลังจะเลี้ยวขวากลับไปอ่อแหล่งโอ้โหธุรกิจการค้าตรงนั้นเขาเรียกว่าทียูโดมเป็นเหมือนกับเป็นพลาซ่านาทุกคนนะฮะข้ามคลองเห็นรถไฟไหมฮะนั่นฮะเส้นทางรถไฟแต่เราไม่ไปรถไฟเชียงรากนะเราไม่ต้องไปหรอกเรากลับีกจ่ะ ไปนั่งชิลๆที่ทียูโดมบราซ่านะฮะทุกคนอาหารอร่อยนะฮะทุกคนบ้านจิตบ้านจิตมีคนแนะนำมาฮะนี่บรรยากาศนะฮะ,ะเจริญขึ้นเยอะเลยสมัยก่อนตอนเรียนธรรมศาสตร์เนี่ยเราก็จะมาเชียงรากนี่จะแบบธุระกันดารนะเมื่อที่20ปีประมาณ20ปีที่แล้วทุกคน นี่ฮะตรงนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือมีหอเห็นไหมมีหอพักก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะร้านบ้านจิตชื่อน่ารักนะเก๋ด้เห็นบรรยากาศนะฮะธรรมชาติ เราเลี้ยวขวาเไหมแอบย้อนสอนด้วไหมทุกคนออ๋ไม่ต้องย้อนสอนสิมันมีทางไปได้ทุกคนมาไปทางนี้ก็ได้มีทามีที่ออกกำลังกายด้วยอาหารตามสั่งได้ตามนี้ด้วยเดี๋นะฮะ นี่จ้าทุกคนทียูโดมพลาซาเรา,าถึงแนละ้วซึ่งไม่ไกลจากร้านบ้านจิบนะฮะทุกคนเมื่อกี้จะมีร้านผ่านมาก็จะเป็นร้านแหนมเนืองซาวมาแลนะ้วก็ถ้าสนเป็นอาหารไทยเวียดนามนะออกมาจากร้านบ้านจิบก็จะเจอแล้วก็มาเจอทียูโดมเนี่ยนะทุกคนนะฮะทียูโดมเลิศมากใหญ่โยใหญ่ยิ่งอรณ์เดี๋ยวเราเข้าไปเคฟสี่นะ,ะเราไปนั่งชาร์จแบตที่นั่นดีกว่า แล้วก็ทำงานออนไลน์ไปนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ